เอา รถไถนาเดินตามนะครับคันนี้มาพร้อมพ่วงสาลี่ สาลี่ลากพ่วง เดินหน้า2เกียร์เด้อถอยหลัง1เกียร์โครงลิงลมสายฟ้านะครับตำหนิมีหางเชื่อมเด้อหางเชื่อมแจ้งแล้ว แล้วก็วินมีทรายนิดหน่อยครับผมไม่มีผลต่อการใช้งานครับพร้อมพ่วงสาลี่เหล็กงามๆแบบนี้เลยครับผม เอา อุปกรณ์ได้ล้อเหล็กด้วยนะครับมีล้อเหล็กคาดผ่านให้ครับผม พี่ๆท่านใดสนใจก็ มาดูรถได้ครับ อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเอ้าจัดส่งได้ทั่วประเทศครับเก็บเงินปลายทางได้เลยครับผม ตาม เครื่องก็ ดังนิดหน่อยครับก็ใช้งานได้ โอ้ขี้ไปหน่อย เดี๋ยวจะให้ ช่างลองขับดูครับผม ดูรถนะ เลี้ยวได้ เดินหน้าไปก่อนก็ได้รอเลี้ยวเดิน เอ็กนี่เดินเข้าไปขี่เข้าไปในบ้านพี่นี่วนออกมา ถอยหลังก็ได้ หรือจะไปทางลาดยาง ระบบเกียร์ปกตินะครับผม พร้อมสาลี่ลากพ่วงนะครับคันนี้ ใช้งานก็ปกติครับผม ไปด้วยนะ ไม่ไปด้วยขี่ถึงป้ายนี่ก็เลี้ยวกลับมาก็ได้ขี่ถึงป้ายนั่น ไป ดูรถด้วยล่ะ ไปเลย พร้อมใช้งานครับผมไปแล้ววิ่งดีครับ นู่นครับผม การใช้งานก็เป็นปกติทุกอย่างครับผม รอเลี้ยวกลับมาครับ บอกให้ขี่ถึงป้ายขี่ไปสักไกลเลย กำลังกลับมาแล้วครับเลี้ยวกลับมาแล้ว อยู่ไกลนะครับตัวนี้ประมาณ1 กิโล วิ่งดีครับผม มาแล้วครับ พร้อมใช้นะครับผม พร้อมสาลี่ลากพ่วงครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศครับเก็บเงินปลายทางได้เลยเบอร์โทรก็ 080-7595-778 ครับผม ไม่ต้องดับไม่ต้องดับ